มาดูข่าวกันต่อนะคะ เรื่องราวของหนุ่มโจ๊กโซคูลค่ะล่าสุดเขาบอกเขาไม่สบายเป็นโรค
ค่ะ เป็นอะไร
introvert
ชอบอยู่คนเดียว
แต่เป็น introvert ปลอม
ไปเอาเป็นยังไงล่ะนะ
เออเอาเดี๋ยวมาฟังดีกว่าว่า introvert ปลอมคืออะไรค่ะ
เออ ค่ะ
คือแบบนี้นะคะพี่โจ๊กเล่าให้เราฟังนะคะว่าช่วงนี้ตัวเองเป็นอะไรไม่รู้คุณผู้ชม
อืม
ถามตัวเองนะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
อยากอยู่คนเดียว
อาๆๆเออ
เบื่อง่าย เวลาต้องไปร่วมงานกับใคร มันจะจิตตกอ่ะ
อุ๊ยฉันก็เป็นนะบางทีฉันก็เป็น
มันกังวลร่วมงานกับแจ๊กกะเลียนเหรอ
เออไม่ใช่ <laughs>
ไม่ อ่ามาคุยพี่โจ๊กต่อ เจ้าตัวเลยนิยามอาการดังกล่าวว่าตัวเองน่าจะเป็นโรค
ค่ะ
introvert ปลอมค่ะ บอกไปแบบนี้คุณผู้ชมงานเข้าทันทีค่ะ
ยังไงอะ
เพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางคนเนี่ยติดไม่กล้าติดต่องานไงเอาเป็น introvert นี่อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋ อ อ้าวก็พี่ชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ติดต่อแล้วถ้าอย่างงั้น
ใช่เออ หลายคนเข้าใจผิดนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดเจอพี่โจ๊กเจ้าตัวถึงกับหัวเราะนะคะ แล้วบอกว่าไม่เคยเลย ไม่เคยบอกว่าจะไม่รับงานนะแค่จะบอกว่าตอนนี้เรื่องรับงานมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่กลัวด้วยว่าถ้าบอกไปแล้วงานจะลดน้อยลง เพราะว่าอยากให้คนที่คนที่จ้างงานเนี่ยรู้ว่าตอนนี้พี่มีอาการเป็นยังไง พร้อมกับบอกว่าจริง ๆ แล้วอาการที่เกิดขึ้นน่ะเป็นอาการของคนแก่มากกว่า
ค่ะ
เอาละเริ่มถามตัวเองแล้ว <laughs> เพราะปีนี้พี่โจก็ สี่สิบ แล้วคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
แต่ยืนยันว่ายังรับงานเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรับลูกผมไปด้วย
จ้ะ นี
ลูกสาวโต่แล้ว เอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
Introvert ปลอม introvert ปลอมก็คือไม่ใช่ introvert จริง คือเรารู้สึกว่าเรา อยากเข้าสังคมน้อยลง จริง ๆ มันไม่ใช่การป่วยมันเป็นความแก่ชอบอยู่คนเดียวชอบอะไร ดังนั้นเวลาไปทำงาน พอเป็นงานที่มันแปลกใหม่มาก เราจะมีความวิตกกังวลมากเป็นพิเศษว่าเอ้ยเราไม่รู้จักทีมงานนี้เราไม่รู้จักเขาเลยเราเราไม่ถนัดไม่มีพูดเลยว่าไม่รับงานเพียงแต่ว่ามีความวิตกกังวลใน สิ่งที่แปลกใหม่ใช่ครับ รับรับเหมือนเดิมรับเหมือนเดิมแต่
จ้า
อืมจ้างได้เหมือนเดิมนะคะอืม
เออ ถูกต้องชอบอยู่คนเดียวแต่ถ้าจ้างมาก็ไม่ชอบอยู่คนเดียวแล้วชอบอยู่กับทุกคนเออ
ใช่ ชอบชอบอยู่กับเงิน
<laughs> ใช่ค่ะ